สะเทือนวงการคนทำออนไลน์ต้องรู้ Facebook เตรียมปรับระบบครั้งใหญ่ให้เหมือน TikTok มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กออกมายอมรับเองเลยว่า TikTok มีอัตราการเติบโตที่รวดเร็วอย่างมาก มาเลยทำให้พวกเขาต้องปรับกลยุทธ์ของ Facebook ใหม่ทั้งหมด ผมได้อ่านข้อมูลจาก Marketing Oops และเนื่องจากการปรับตัวครั้งนี้มีสรุป 3 ข้อที่คุณจะต้องรู้ด้วยกัน 1. Facebook จะดันฟีเจอร์ Reel มากขึ้น มันคือฟีเจอร์การทำวิดีโอสั้นบน Facebook และ Instagram ดังนั้นช่วงต่อไปถ้าคุณไปทำคลิปลง Reel มากขึ้น แปลว่าเนื้อหาคุณมีสิทธิ์จะถูก Facebook ดันมากยิ่งขึ้น 2 ต่อไป Facebook จะเปลี่ยนระบบหน้าฟีดใหม่หมด จะเปลี่ยนให้เหมือนกับหน้า For You หรือสำหรับคุณ ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักของ TikTok ฟังก์ชันนี้ช่วยให้เราเห็นเนื้อหาที่เราสนใจที่เราชอบดู แม้เราไม่ได้กดติดตามช่องนั้นๆไว้ก็ตาม และข้อ 3 Facebook จะนำแอป Messenger กับ Facebook กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อทำให้การรับส่งข้อความเนี่ยมันทำได้ภายในแอปเดียวเลย ให้มันเหมือนกับการรับส่งข้อความใน TikTok นั่นเอง ฟังดูแล้วทั้ง 3 ข้อนี้ Facebook แทบจะปรับตัวเองให้เหมือนกับ TikTok เลย และเป็นที่แน่นอนแล้วว่าคุณจะได้เห็นทั้ง 3 ข้อนี้ในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอน ผมไม่รู้เลยว่าการเดินเกมแบบนี้ของ Facebook มันจะดีหรือเปล่า แล้วก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง แล้วสำหรับคุณล่ะ คุณคิดว่ามันดีแล้วหรือเปล่าที่ Facebook เขาทำแบบนี้ คุณชอบไหม ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ